และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านกากั้น Restaurant ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอินเดียแนวใหม่ เขาใช้ชื่อว่า Progressive Indian Cuisine ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะได้นำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการปรุงอาหารให้แปลกและแหวกแนวกว่าใครค่ะ และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับเชฟกากั้นอนันต์กันนะคะ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านกากั้น Restaurant แห่งนี้ค่ะ เขาจะพาเราไปเปิดประสบการณ์ด้วยเมนูใหม่ๆที่แปลกและ create มากๆเลยนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ทางอาหารของเชฟกากั้นค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปพบกับเขาเลยเชฟกากั้นอนันต์ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
Welcome to Gaggan. The best thing is that uh, we are giving you uh, uh, a peep. We are going to show you what we do with science
อือหือ
and make food อร่อยด้วยครับ
วิทยาศาสตร์ทางอาหารที่อร่อยด้วย
วิทยาศาสตร์แล้วก็ ใช่ครับ Every day we start cooking at by song
อืม
and we finish all the prep
ในการเตรียมตัวทุกอย่าง
by ใช่ใช่ about five thirty and then we start cooking when the customer come ครับ Every day สดครับ
มาฮะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูเชฟกากั้นนะคะ
Okay.
สาธิตวิธีการทำ เมนู lamb chop ค่ะ
Okay, so in this we have making a paste ผักชีพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมหอม
ที่ อือฮึ
แล้วก็ขิง with yeah and we make a paste ครับใช่ครับ
ขิง อืมสมุนไพรต่างๆ แล้วก็นำมาปั่นรวมกันค่ะ
ใช่
เพื่อทำเป็นเครื่องค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น New Zealand lamb chop แล้วก็ baby lamb ครับ You see the the bones are small. It's just baby lamb, young lamb ครับ
ทั้งหมดเลยคือ young lamb. Oh, I see this one smaller than this one.
all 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 young lamb ครับ
<laughs> โอเค
แล้วก็ไม่ frozen ด้วยนะครับ It's fresh ครับ
หลังจากที่เราผสมตรงนี้เสร็จแล้ว สี่สิบห้า นาที และนำมาผสมกับตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เราก็นำไปแพ็คสุญญากาศนั่นก็คืออันนี้ค่ะ ตาดา
Okay, so what we do is uh, we put in a plastic bag แล้วก็ vacuum ครับ
แล้วก็ดูดเอาสุญญากาศให้เหลือเป็นสุญญากาศ
ใช่ You see the meat อ่ะ
ค่ะ
ชีเป็นสวยด้วยครับ
เป็น อ่า เป็นเนื้อชิ้นที่สวย
แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็ไม่มี marination เยอะด้วยครับ นิดหน่อยครับ
อือหือแล้วจากนั้นก็นำใส่ลงไปในเครื่องต้มสุญญากาศเลยค่ะที่อุณหภูมิ
ประมาณ
หกสิบสาม องศา
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ So now we will show you how we are running in the kitchen and then we come back and he will ping it for us.
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนเขาปิ้งกันค่ะ
Okay.
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆห้องนี้กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกทีมในครัวกากั้น Restaurant กันดีกว่าค่ะ มาดูว่าเขากำลังทำเมนูอะไรกันอยู่ ค่ะ
Okay, this is a menu dish. We call it say cheese.
Say cheese
ใช่ครับ say cheese.
ชื่อว่า
So
Say cheese นะคะอัน นี้
so it has a, uh tomato jelly แล้วก็ cheese souffle. But we are making, my head chef Raido, he's making the jelly.
อ๋อ
I'm making the tomato jelly
อือหือ
Yeah, see?
for the uh, say cheese. It goes with the cheese and also tomato jelly, which has been cooked, like jellified, like this, like they showed us.
and uh, อือหือ อ๋อ so this is special about this menu, right?
Yeah, magic finger, try. Here, huh?
Is it hot?
Uh, here, here, here. Yeah, cold already.
อ๋อ
Jelly.
อันนี้มันเป็นเจลลี่มาเลย คือเราไม่ต้อง
สองนาทีเป็นเจลลี่เลยครับ
ด้วยวิธีพิเศษเอ่อ scientific ทางวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ ใช่ครับ scientific ครับ นี่
ทำให้เจลลี่กลายเป็นเจลลี่ได้เลย โดยที่เรา
ใช่ครับ See, it's already
ไม่ต้องรอ
already becoming a jelly.
อุ้ยทำไมเร็วอ่ะ
เร็วครับ
ชื่ออะไร So what's your name?
Ranjeev.
So what's the menu คะ
Um, I'm frying the potatoes for the surprise course. It's a potatoes twosome, which is uh, one is liquid and one is crispy.
อือหือ อือหือ
So, uh, would you like to try one?
Yes.
ปัญหาที่เป็นทำอันนี้นะ ประมาณสามชั่วโมง sixty piece we take three hours.
หกสิบชิ้นใช้เวลาสามชั่วโมง
ใช่ นี่เป็นทำแบบนี้อ่ะทุกวันอ่ะ
โอ้โห โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ อืม
อร่อยไหมครับ
เป็นเฟรนช์ฟรายแบบใหม่ที่แปลกมาก
but but what you're trying is uh, uh, mise en place ไม่ใช่เป็นอาหาร preset.
อือหือ
So it's just the what we are making now,
อือหือ
and what it will become is what you'll taste there.
อือหือ อันนี้อร่อยมากเลยอะ
Okay.
This is a,
So อืม
a technique that is called spherification. And it's when we put a liquid in a base of uh, alum that the liquid base have calcic, so it makes like little bubbles, no, like encapsulation.
อือหือ
Uh, outside is gelatin, but inside still being liquid.
One liquid
อันนี้เป็นน้ำ นี่เป็นของเหลว
น้ำน้ำอ่ะ but it doesn't mix. The moment I put this liquid in this liquid,
ค่ะ
liquid A into liquid B, it becomes a bubble
อ๋ อ
and becomes a jelly ครับใช่
แล้วอันนี้อันนี้คืออะไรคะ นี่คือส่วนผสมทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
This one is green peas, and before we do potato. This is for
อ๋อ อันนี้ green pea potato
This is potato มันฝรั่งอ่ะ
อืมอันนี้ถั่ว
Now this มันฝรั่งอันนี้ถั่วครับถั่วแก้วครับ
อืมอันนี้เป็นถั่ว อันนั้นเป็นมันฝรั่ง
แล้วก็มันฝรั่งอ่ะ this will go on top of that.
อ๋อ เอาไปอยู่บนมันฝรั่งอีกทีอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลองชิมแล้วนะคะ I like the feeling คือรสรสชาติก็คือเป็นรสชาติที่จะมีกลิ่นเครื่องเทศนิดหน่อย แล้วเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นวิธีการรับประทานอาหารที่แปลกใหม่จริงๆค่ะ อันนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย หลังจากที่เราไปทัวร์ตาม station ต่างๆ ที่น่าแปลกใจมากๆ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย แล้วก็กลับมาที่ station แรกของเราค่ะ นั่นก็คือ Lamb Chop มาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกันบ้าง
Okay, Tony, lamb chop, we is there to make a barbecue. But before we uh, finish it, we're going to make a beautiful plate.
เป็นสิ่งที่เชฟทุกคนมีเลยนะคะ นั่นก็คือ skill ในการตกแต่งจานที่น่าทึ่งมากเลย เพราะว่าในการทำอาหารทุกๆอย่างมันก็คือเป็นศิลปะ และอย่างยิ่งเป็นเชฟกากั้นเองด้วยเนี่ยศิลปะอยู่ในทุกอาหารทุกๆเมนูรวมถึงการตกแต่งจานนี้ด้วยค่ะ อืมนุ่มจริงๆอ่ะ
Soft ไหมครับ
soft มากๆเลยค่ะ นุ่มมากๆเลยแล้วก็
Juicy.
จูซี่ใช่มันจูซี่แล้วก็แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศที่ผสมลงไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ
วู้ blood that will be blood นี่คือ
ใช่ ครับ
beetroot นะคะ พอทานด้วยกันแล้วผสมกันแล้วรสชาติกลมกล่อมได้กลิ่นตลอดเวลาแล้วก็นิ่มมากๆ นิ่มนิ่มแบบที่ไม่เคยทานมาก่อนเลยอันนี้ ตอนนี้นะคะเราได้ชิมเมนู lamb chop ไปแล้วเป็นเมนูฮีโร่ของเราภายในห้องครัวนี้เลยค่ะ แต่เมนูของเชฟกากั้นยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ยังมีอีกมากมายเลยรอให้เราชิมกัน เดี๋ยวเราไปต่อกันข้างนอกกันเลยค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เข้าไปเปิดประสบการณ์ในห้องครัวของกากั้นรีสอร์ทกันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเชฟกากั้นกันบ้างดีกว่ามาดูว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์อาหารเมนูต่างๆของเขาค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้มาทำสไตล์ Progressive Indian Cuisine นี้
Let the food talk. Okay, so can we start the food? We'll show you some dishes. You tried one dish in the restaurant. Now we'll give you an experience of street food of India, but ไม่มีช้อนส้อมใช่ไหมครับ
ค่ะ
So what we do is when we eat street food in India, we eat with hands. So I'm going to give you experience of street food, but progressive Indian ครับ โอเคไหมครับ
นี่คือนิยามของ progressive นี่เราไม่ต้องคุยกันแล้วเหรอคะ นี่คือเริ่มเลย
ไม่ต้องค่อย Just let, let the food talk ครับ
โอเคค่ะ ได้เลย
So this is our first dish.
อ๋อ
Okay, we call it uh, yogurt explosion ครับ It is like uh, ไข่ต้มแล้วก็ be careful นะ it moves อ่ะ So you have to take it like a vodka shot.
ทานแล้วนะคะ
Yogurt
อร่อยอ่ะ
yogurt ครับ
อืม มีกลิ่น spicy ด้วยนะ
Spicy ไหมครับ ชอบไหมครับ
spicy ชอบค่ะ Next please. ว้าว อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
ครับ We call it uh, this uh, is called chocolate pani puri. It's chocolate.
ปานิปุรี ค่ะ
Pani puri means uh, a spicy liquid. Uh, dish เป็นตลกด้วยครับ It's uh, a very uh, I want you to try.
อือหือ
นี่เป็น silver ครับ silver
silver
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กินได้ครับ
เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่รับประทานได้
ได้ครับ
ทานแล้วนะคะ
Spicy?
Spicy มาก เปรี้ยวมาก
ครับ
รสจัดมากแต่ว่ามีตัวข้างนอกมาเบรกไว้หวานๆ
ใช่ไหมครับเอ่อ
เอาอันนี้อะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกค่ะ
โอเค ตอนนี้จะกินพลาสติกครับ
ถุงพลาสติกกินไม่ได้กิน
กินได้ครับโชคดีนะครับ
อันนี้ โชคดี
ครับ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
มีพลาสติกไหมครับ
พลาสติกหายไปแล้วค่ะอร่อยค่ะเป็นถั่วอร่อยมากอืมเป็นถั่วอร่อยปรุงรสอย่างดีเลย
แล้วก็แล้วก็ถั่วใช่ไหมอร่อยไหมครับถั่วอร่อยไหมครับ ใช่ครับโอเคครับ
อืม
One is, but we idea was like uh, we wanted to create this and look like bird nest.
ลองเลย อันนี้กรอบอร่อยแล้วก็กลมกล่อมกันกับตัว potato ที่เป็น bubble มากเลย
ใช่ครับ
มาต่อไปเลย
จำได้ไหมครับ we we ใช่ครับ So we call it the the French baguette, but baguette, uh, as we said before, ไม่มีขนมปัง
อืมจำได้ค่ะ เลย อืม
ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล
แต่ตีเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้
นี่เป็น วิทยาศาสตร์แล้วก็น้ำหอมแขก
อืมอันนี้พอทานด้วยกันแล้วลงตัวมากกว่าตอนที่ชิมข้างใน ชิมข้างในจะเป็นแค่แบบกลิ่น onion ธรรมดา
Now it's a perfect combination.
มันมัน perfect ใช่ perfect combination อร่อยชอบค่ะ
อร่อยไหมครับชอบไหมครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดที่ได้ทดลองไปถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการรับประทานอาหารมาก ๆ เลย เพราะว่าแต่ละอย่างที่คุณกากั้นได้จัดมาให้ได้ชิมเนี่ย ถือว่าต้องเซอร์ไพรส์จริง ๆ คุณผู้ชมก็สามารถแวะมาชิมได้เองนะคะ ที่นี่กากั้น Restaurant ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเชฟกากั้นมาก ๆ เลย ขอบคุณค่ะ
Thank you thank you for coming ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ที่ได้เปิดประสบการณ์การทานอาหารแบบใหม่ให้ปอม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปบอกต่อเพื่อนๆด้วย ให้มาทดลองทาน และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ จะเดินทางมาที่ร้านอาหารกากั้น Restaurant แห่งนี้ค่ะมาได้เลย ที่นี่ตั้งอยู่ที่ซอยหลังสวนค่ะ แต่ขอบอกไว้นิดนึงว่าจะต้องโทรมาจองก่อนเลยจะเดิน walk in มารับประทานเลย ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าจะต้องรอคิวถึงประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ทีเดียวค่ะ ของพิเศษแบบนี้ก็ต้องอดใจรอกันหน่อยเนอะจะมารับประสบการณ์แบบนี้แล้ว โทรมาจองได้เลยค่ะกากั้น Restaurant ค่ะ
แล้วก็ you can Google us ครับ Google ได้ครับ
อืม ค่ะ และติดตามรายการ Passion Food ได้นะคะ ผู้ชมที่พลาดรายการสดในวันนี้สามารถชมย้อนหลังได้ พิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube พิมพ์คำว่า Passion Food Network ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ เพื่อดูรายการอื่นๆของพวกเราย้อนหลังค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ปอมแล้วก็เชฟกากั้นนะคะ จะต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรงที่ช่องนี้เลย The Living Show ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย